ผ่านนะครับก็คือไม่ต้องอยู่หลังนั้น นะครับนี่หมด
พอกันนะครับ ผมจะย้ายวัดอยู่พอดีเนี่ย <laughs> มันมีเสนาสนะกุฏิเล็ก 5-6 หลังแล้วผมจะทำยังไงดีนะครับผมก็ทำเหมือนอาจารย์ที่นั้นยังไม่สงสัยครับเดี๋ยวไปค่อยสอบถามเขาทีละน้อยว่า มันทำมาจากยังไงยังไงแล้วผมค่อยแก้ไปทีหลัง ถ้าคิดอย่างนั้นไปก่อนแล้วมันไม่สมควรหรอก ถึงมันจะสมควรเราก็ไม่กล้าอยู่แล้วทีนี้มันเป็นสงสัยและฝืนธรรมใช่ไหมครับผมก็ใส่ใจไว้ก่อนนะความจริงแล้วที่บางแห่งนะครับถึงเขาจะรับเงินก็จริงนะเขามีเจ้าภาพนะครับ เขามีเจ้าภาพหาอะไรมาแล้วก็ทำเลยก็มีนะครับเราก็ใส่ใจว่าเป็นอย่างนั้นไปก่อน ต่อเมื่อเราได้ยินได้ฟังจากตัวเองว่านี่นะท่านนี่ผมเอาเงินมาสร้างนะอะไรอย่างนี้แล้วค่อยว่ากัน นะครับ มีคำถามนะครับโอ้คำถามเดียดเลย กั้นร่มเข้าไปบิณฑบาตในบ้านตอนฝนตกต้องอาบัติหรือไม่ครับไม่ต้องอาบัตินะครับ เพราะฝนตก พระภิกษุถ้ากรณีที่ไม่มีฝนไม่มีแดดอะไรนี้ก็กั้นก็เป็นอาบัตินะครับ พระภิกษุเดินแก่งแขนในวัดอาบัติหรือไม่ครับไม่เป็นนะครับ ตอบสั้นๆนะครับ สนทนาธรรมกับมาตุคามทางโทรศัพท์อาบัติหรือเปล่าครับ อันนี้น่าคิดเหมือนกันสนทนาธรรมนะครับถ้าเป็นธรรมก็คง ยังไม่เป็นอะไรครับ ด้านกลัวนอกธรรมนอกวินัย
ถ้าพูดบาลีเกิน6 คำอ่ะพูดคาถาพุทธพจน์เกิน6
เอา
คำ
อันนั้นก็กรณีต่างหากครับ
จะมีได้ไหมครับ
นะ
คุย2 ต่อ
อันนี้
2แล้วสนทนาพูดพุทธพจน์เป็นคาถาเกิน6 บาท เป็นได้ไหมครับ
โอ้โหอันนี้ตอบยากเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ข้อนี้อย่างนี้เขาไม่ได้มีถึงว่าสันติเกนะครับใช่ไหม คือถ้าเกิดไอ้โทรศัพท์เขาเนี่ยโทรศัพท์มันได้ยินทันทีไหมครับ โทรศัพท์หรือว่าพิมพ์คุย นะ น่าคิดไหม นะครับ ครับ ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับแต่ปกติเราไม่ทำกันอยู่แล้วหรอกเนาะครับใครไปพูดคาถาโยมฟัง6 บาทนะครับ
มีนะครับ
นะ
มีนะบางที
มีเหรออ๋อครับ ถ้ามีก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ
เอาโยมรับพรนะอภิวาทนาสีริสะไปอย่างนี้นะครับมันก็
อ๋อ ครับแต่มันต้อง6 บาทนะครับที่จะเป็นต้องเกิน6 คำขึ้นไป
เอา
ที่จะเป็น
ก็เอาไปหมดเลย
อ๋อครับ
อายุโทพระโทชิโรก็ว่าไปงั้นแหละ
อ๋อชุดใหญ่ใช่ไหมครับ
นะครับ
อ๋อครับครับโอ้เต็มเลยแบบนี้ นะครับ ครับครับ โอ้ถ้าออกรายการวิทยุคงไม่เป็นไรแหละครับอาจารย์เพราะว่ามันไม่ใช่มีผู้หญิงคนเดียวมันมีทั้งโยมผู้ชายทั้งอะไรฟังมหาศาลมากมายนะครับไอ้กรณีที่ว่าเนี่ยไปถึงกรณีแสดงแต่หญิง2 ต่อ 2ครับอาจารย์ นะฮะมันจะมีในสิกขาบทข้อปัตตโสทำอะไรนะใช่ข้อปัตตโสชื่ออะไรนะ
ไม่ธรรมเทศนา
ในนั่นนะ
แต่ที่ในกรณีนี้คือถ้าเขาถามไม่เป็นไร
ครับใช่ครับ
เขาถามว่า มงคลสูตรมีอะไรบ้างขยายยังไงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ครับผมแต่อันนี้มันต้องอยู่ตรงหน้านะครับเพราะต้นเหตุของมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ เรื่องการแสดงธรรมเป็นต้นเหตุต้นบัญญัติ เขาพูดเรื่องอะไร พระอุทายีใช่ไหมครับเข้าไป แล้วก็ไปพูดธรรมะแล้วก็ไปที่ให้เขาสงสัยมันอยู่ด้วยกัน แล้วเขาสงสัยพูดอะไรก็ไม่รู้พูดค่อยๆอย่างนี้นะครับ อันนั้นมันมีพฤติกรรมที่อยู่ด้วยกันด้วยพูดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแต่ว่ามันอยู่คนละที่คนละทางเนี่ยมันจะยังไงก็ ผมว่าอันนี้ยังไม่ฟันธงนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
อันนี้เขาคงจะพาดพิงไปถึงเรื่องของการพูดเกี่ยวกันจีบกันด้วยเปล่าครับ
ถ้าจีบกันมันแน่นอนครับมันก็เป็นอาบัติใช่ไหมครับพูดคำพูดที่ไม่สมควรใช่ไหมครับ ชักชวนในทางที่ไม่สมควรเป็นต้นอ่ะ ผมหลวงพี่รักน้องหญิงนะน้องหญิงรักหลวงพี่ไม่อาจจะประมาณนี้มันก็ เป็นอาบัติทุกกฎได้ใช่ไหมครับ ยังไม่ฟันธงครับแต่ว่ามันก็ถ้าหากว่าคนไหนสงสัยก็ยังไม่ต้องทำอย่างนั้นนะครับก็พูด ก็อย่าไปพูดไอ้นี่ดีกว่าอาจารย์อย่าไปพูดเป็นภาษาบาลี
ครับ
นะครับ
ครับพูดภาษาไทยดีกว่า
ครับผมภาษาไทยยัง ภาษาลาวก็ได้ครับภาษากัมพูชาอะไรก็ได้นะครับไม่ได้ภาษาไทยอย่างเดียว
เออใช่นะ นี่มันอะไร
คำถามต่อไปนะครับพระอรหันต์มีปริโภทหรือไม่ ปริโภทเป็นเครื่องกังวล เครื่องกังวลที่เกี่ยวข้อง กับกรรมฐานที่เป็นสมถะแล้วก็วิปัสสนา ปริโภทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกรานกฐินมันมีหลายปริโภทนะครับ ถ้าหากว่าเรื่องของการกฐินเนี่ย พระอรหันต์ต้องมีปริโภทนะถ้าไม่มีปริโภทเนี่ยไม่ได้กฐินดอก <laughs> กฐินดอกเพราะว่ามีอาวาสปริโภทจีวรปริโภทใช่ไหมครับ นี่ ถ้าหากว่า ไม่มีความผูกใจว่าจะทำจีวร จะออกไปจากอาวาสนี้โดยที่จะไม่กลับมาอีกอาวาสที่จนตนจำพรรษาอยู่แล้วก็ได้กรานกฐินในอาวาสนั้น อย่างนี้ถ้าหากว่าไม่มีปริโภทเนี่ยก็อานิสงส์กฐินก็จะเดาะไปหมดไปนะครับ แต่ถ้าหากว่าเกี่ยวกับเรื่องของ การเจริญกรรมฐาน สมถะและก็วิปัสสนานะครับ สมถะและวิปัสสนา ที่ผู้ใดก็ตามที่ไปเจริญที่เป็นปุถุชนเนี่ยก็เพื่อที่จะ ระงับหรือว่าสงบกิเลสแบบวิคัมพนะ หรือละกิเลสแบบตทังคะนะครับด้วยการเจริญวิปัสสนา นี่ว่าพระอรหันต์ไม่มีแล้วไม่มีกิเลสเหล่านั้น แต่ถ้าหากว่าท่านอยู่ในอาวาสนั้นท่านจะมีความกังวลไหมถ้าหากว่าอาวาสนั้น อยู่แล้วท่านก็ไม่มีเครื่อง มาทำให้การเจริญสมถะและก็วิปัสสนาของท่านนะ เกิดขึ้นไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่จัดว่าเป็นปริโภทนะครับถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ในอาวาสมีตระกูลอุปถากมีลาภมี หมู่คณะอยู่ทำการงานหรือเดินทางไกลหรือก็มีหมู่ญาติอาพาธหรือว่าเรียนคันถาหรืออิทธิฤทธิ์ของท่าน ถ้าหากว่าไม่ใช่เป็นเครื่องกั้นในการเจริญ ให้เป็นเครื่องกังวลในการเจริญสมถะและก็วิปัสสนาของท่าน นะก็ไม่โทษในเรื่องของ กรรมฐานนะครับ ผมตอบในลักษณะนี้มีอะไรเพิ่ม
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พระเถระเข้าสมาบัติไม่ได้ว่าที่ห่วงเณรว่ามีที่นอนหรือเปล่าอะไรเนี่ยอันนั้นที่ใช่ปริโภทไหมครับ
เป็นพระอรหันต์ไหมครับ
หรือเป็นพระอรหันต์ไหม เป็นใช่ไหม ที่ว่าความห่วงก็ทำให้เข้าสมาบัติไม่ได้ว่าเอ๊ะนอนเณรมีที่นอนหรือเปล่าอะไร
เณรมีที่นอนหรือเปล่าแล้วพระอรหันต์ไปกังวล กังวล ผมเจอแต่ว่าเวลาที่ พระภิกษุได้ฌาน แล้วก็ไม่ได้ประพฤติข้อวัดนะ แต่ท่านก็ไม่ได้บอกว่า เป็นพระอรหันต์พระท่านเรียกว่าอกุปไอ้กุปธรรมธรรมที่กำเริบนะ เวลาที่ท่านเข้าฌานในคราวใดก็ตามที่ท่านทำมีศีลบริสุทธิ์แล้วก็ข้อวัดของท่านไม่บกพร่อง ท่านก็เข้าสมาบัติได้ แต่มีอยู่คราวหนึ่งท่านจะเข้าไป เจริญสมาธิของท่านนั่นแหละแต่ว่ามีเด็กเล่นอยู่หน้ากุฏิ นะ ท่านก็คิดว่าเดี๋ยวเด็กพวกนี้มันก็คงจะเก็บกวาดทำความสะอาดกุฏิ ก็เข้าไปในห้องเจริญสมาธิ ไม่สามารถเข้าฌานได้ ท่านก็ตรวจสอบว่าศีลของตนบกพร่องไหมศีลของตนก็ไม่บกพร่องก็เลยออกมาดู หน้ากุฏิโอ้เด็กน้อยมันเล่นไว้มันไม่ได้เก็บกวาดไม่ได้ทำวัด ท่านก็ทำความสะอาดไป เจริญสมาธิก็เข้าฌานได้นะครับ แต่ประเด็นที่อาจารย์ถามมาเนี่ยผมยังไม่เห็นผมก็เลยไม่มั่นใจว่าเป็นพระอรหันต์ หรือไม่อย่างไรนะครับถ้าหากว่า เกี่ยวกับเรื่องของปริโภทให้จำว่าถ้าเป็นเครื่องกังวล ไม่สามารถ เข้ากรรมฐานได้ นะฮะอันนี้ก็เรียกว่าปริโภทนะครับให้จำตรงหลักการตรงนี้นะครับ